สวัสดีครับ ผมนายพันลบ บุญพันธ์นะฮะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สองนะฮะ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาทนะฮะ วันนี้จะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับยา Ziprasidone นะฮะ รูปแบบยานะฮะ เป็นรูปแบบประเภทแคปซูลนะฮะ ยานี้ใช้สำหรับรักษาโรคทางจิตเภทนะฮะ หรืออาการฟุ้งพล่านนะฮะ ในผู้ป่วยที่มีความผิดปกติทางจิตชนิด bipolar disorder นะฮะ วิธีใช้ยานะฮะ ยานี้อยู่ในรูปแบบแคปซูลอย่างที่กล่าวมานะฮะ อย่างนั้นควรรับประทานอย่างเดียวนะฮะ โดยทั่วไปรับประทานพร้อมอาหาร วันละสองครั้งนะฮะ หรือให้ยานี้ ตามวิธีใช้ที่ระบุอยู่บนฉลากยาอย่างเคร่งครัดนะฮะ โดยห้ามใช้ยาในขนาดที่มากหรือน้อยเกินกว่าที่ระบุนะฮะ และหากที่และหากมีข้อสงสัยนะฮะ ให้สอบถามทางแพทย์หรือเภสัชกรนะฮะ รับประทานยาให้ตรงเวลาทุกครั้งนะฮะ ห้ามหยุดยาเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์ผู้รักษาก่อนนะฮะ การรับประทานยานี้อาจทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะมึนงงได้เมื่อลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วนะฮะ ดังนั้นจึงควรเปลี่ยนท่าทางอย่างช้าๆนะฮะ การรับประทานยานี้อาจทำให้มีอาการง่วงซึมนะฮะ หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะฮะ หลีกเลี่ยงการถูกแสงจ้าโดยไม่จำเป็นเนื่องจากยานี้ทำให้ผิวหนัง ไวต่อแสงมากขึ้นนะครับ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีอากาศร้อนหรืออากาศเย็น ในระหว่างที่รับประทานยาอยู่นะฮะ ห้ามให้นมบุตรในระหว่างที่รับประทานยาอยู่นะครับ สิ่งที่ควรแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรทราบนะครับ การแพ้ยา Ziprasidone นะฮะ หรือแพ้ยาชนิดอื่นๆนะฮะ ทั้งยาที่แพทย์สั่งจ่ายหรือยาที่ใช้เองนะฮะ วิตามิน อาหารเสริม และยาสมุนไพรที่ท่านใช้อยู่ในขณะนี้ หรือกำลังจะใช้นะฮะ การมีความผิดปกติ หรือมีความ ผิดปกติของร่าง ของการทำงานของตับไตหรือหัวใจนะฮะ เช่นโรคหัวใจล้มเหลว โรคหัวใจเต้นไม่ปกติ หรือหัวใจ วายนะฮะ ภาวะสมองเสื่อม เป็นโรคเบาหวาน หรือมีประวัติครอบครัวเป็นเบาหวาน เป็นโรคพาร์กินสัน โรคหลอดเลือดสมอง ความดันต่ำ ชัก มีภาวะกลืนอาหารลำบากนะฮะ มีประวัติเป็นมะเร็งเต้านม เนื้องอกในสมอง หรือเคยได้รับบาด ไอบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะนะฮะ มีอาการเคลื่อนไหวผิดปกติที่เกิดจากการใช้ยา รักษาโรคจิตเภทนะฮะ หรือเคยมีความคิดอยากฆ่าตัวตาย การมีประวัติ การติดยานะฮะ หรือเคยหยุดการใช้ยารักษาความผิดปกติทางจิต เนื่องจากไม่สามารถทนอาการข้างเคียงจากการใช้ยาได้นะฮะ การตั้งครรภ์ การวางแผนในการตั้งครรภ์ หรือการให้นมบุตร หากต้องรับการผ่าตัด ต้องแจ้งให้แพทย์รับทราบก่อนทำการรักษานะฮะ ทำอย่างไรหากลืมรับประทานยาหรือใช้ยานะฮะ โดยทั่วไปถ้าลืมรับประทานยาให้รับประทานยาในวะ ในทันทีที่นึกที่นึกได้นะ แต่ถ้าเป็นเวลาที่ใกล้กับ มื้อต่อไปนะ ให้ข้ามไปรับประทานในมื้อต่อไปได้เลยนะ แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มขนาดยาเป็นสองเท่านะฮะ อาการอันไม่พึงประสงค์จากการใช้ยานะฮะหนึ่งนะฮะ อาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาที่ต้องแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรทันทีมีดังนี้นะ เจ็บหน้าอกใจสั่นหัวใจเต้นเร็วหรือเต้นไม่ปกติ หายใจลำบากหมดสติหรือรู้สึกเหมือนจะหมดสติ อารมณ์หรือพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปนะ เช่นรู้สึกซึมเศร้าโกรธหรือกระวนกระวายมากกว่าปกติ กลืนอาหารลำบากควบคุมการเคลื่อนไหวของใบหน้า มือแขนหรือขาไม่ได้นะฮะ กระหายน้ำหรือรู้สึกหิวมากขึ้นกว่าปกติ ปัสสาวะบ่อยสูญเสียการทรงตัวเดินลำบาก รอบประจำเดือนเปลี่ยนแปลงไป เจ็บบริเวณอวัยวะเพศชายเป็นเวลานานเมื่ออวัยวะเพศมีการขยายตัวนะฮะ อวัยวะเพศแข็งตัวเป็นเวลานานนะฮะ ชัก ผื่นคัน ผื่นลมพิษ กล้ามเนื้อหรือกรามแข็งเกร็ง ตัวสั่น ใบหน้า ลิ้น หรือปากกระตุก หรือไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวได้ อ่อนเพลีย ไม่มีแรง มีไข้ สับสน มึนงงนะ สองนะฮะ อาการอันไม่พึงประสงค์อื่นที่อาจเกิดระหว่างใช้ยา หากเป็นต่อเนื่องหรือรบกวนชีวิตประจำวันให้แจ้งแพทย์หรือเภสัชกรทราบมีดังนี้นะ ท้องเสียท้องผูก มึนศีรษะง่วงซึม ปวดศีรษะไม่สบายท้องคลื่นไส้อาเจียน คัดจมูกน้ำมูกไหลกระวนกระวายไวกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะ ทนอากาศร้อนหรืออากาศหนาวไม่ได้ มีผิวไวต่อแสงมากขึ้น ปากแห้ง สมรรถภาพทางเพศลดลง นมไหลนะ เต้านมมีขนาดใหญ่ขึ้นทั้งในเพศหญิงและเพศชายนะ การเก็บรักษายานะฮะ เก็บรักษาในภาชนะบรรจุเดิมที่บรรจุมานะฮะ ปิดภาชนะให้เรียบร้อย ปิดให้สนิทนะฮะ และเก็บให้พ้นมือเด็กนะฮะ เก็บยานี้ที่อุณหภูมิห้องโดยไม่ให้อยู่ในอุณหภูมิที่ร้อนมากกว่า สามสิบ องศาเซลเซียสนะฮะ เช่นบริเวณที่ถูกแสงแดดโดยตรง และก็ไม่เก็บยาในบริเวณที่เปียกหรือชื้นนะฮะ ทิ้งยานี้เมื่อหมดอายุนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับฟัง การอธิบายยา Ziprasidone ให้ฟังนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ